สวัสดีค่ะ เด็กๆฉีดวัคซีนกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ พอดีเด็กๆฉีดวัคซีนกันเสร็จแล้วเนี่ยค่ะหน้าตาสลอนกันอย่างนี้หมดเลย ฉีดครบค่ะ เป็นคนช่วยทำหน้าดูทำหน้าเป็นไงลูกฉีดคนสุดท้ายเลยใช่ไหมเราเนี่ย ฮะ ก็สรุปว่าข้างหลังฉีดห้าพี่น้องนะคะ ฉีดกันครบห้าพี่น้องมีเคนตะไม่ได้ฉีดค่ะ เคนตะไม่ได้ฉีดเพราะว่าจับเขาไม่ได้ แต่เย็บเย็บกันลูก ไหนทองสุขขอบคุณผู้ใหญ่ใจบุญกันลูก ทองสุขเป็นตัวแทนของ พี่ๆน้องๆพี่ๆนะคะกราบขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจบุญทุกๆท่านที่ได้เมตตาทองสุขกับพี่ๆนะคะนะลูกนะ ดำน้อยเนี่ย เด็กๆก็ฉีดวัคซีนกันครบค่ะมีฉีดวัคซีนหยอดเห็บหมัดถ่ายพยาธิ แล้วก็ เนี่ยค่ะ ถ่ายพยาธินะลูกนะหอมกันหอมกันหอมกันกับมอง ของมองฉีดไปแล้วครับมองไม่ต้องฉีดครับวันนี้ครับ อ่ะถูไถถูไถ แต่งตัวอยู่ค่ะ แต่งตัวกันฉีดเสร็จก็แต่งตัว เท่ากับวันนี้ฉีดไปหกนะคะ ฉีดไปหกคน สตูลแล้วก็ พี่ทองทิวทองเอกทองกวาวทองสร้อยแล้วก็ทองสุกค่ะ อะไรล่ะลูกฮะ ลักกี้ลักกี้ตัวนะคะ ตัวตอนนี้เริ่มใหญ่แล้วค่ะลักกี้ของเรา ตัวตึงในการกินของบ้านเลยสำหรับเด็กหลังบ้านของเราลักกี้ แต่ก็ยังอ้วนสู้พี่ ไม่ได้นะคะยังอ้วนสู้เอ่อหลุยกับลาเต้ไม่ได้ค่ะแต่เขาว่ากินเก่งมากที่สุด แม่กิ่งแล้วก็ลูกๆตระกูลทองก็ขอกราบขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจบุญทุกๆท่านที่ได้เมตตาเด็กๆมานะคะให้เด็กๆได้ฉีดวัคซีน ประจำปีค่ะแล้วก็สตูลเข็มสาม ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณทุกๆท่านมากค่ะแล้วขอให้ผู้ใหญ่ใจบุญทุกๆท่านที่ได้เมตตามามีแต่ความสุขความเจริญนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปดูคลิปที่เด็กๆตอนฉีดวัคซีนกันค่ะว่าแต่ละคนเป็นยังไงแต่พอดีตอนสตูลฉีดแม่กิ่งไม่ได้ถ่ายพอดีแม่กิ่งมัวแต่อุ้มทองเอกไว้อยู่ค่ะ ก็เลยไม่ได้ถ่าย ดูแต่พี่ๆเขาเอานะคะ คุณหมอใจดีมาฉีดให้ถึงบ้านเลยค่ะวันนี้ มาฉีดวัคซีนให้ถึงบ้านเลยแม่กิ่งก็ไม่ต้องพาลูกๆไปโรงพยาบาล เพราะถ้าไปโรงพยาบาลก็หิ้วเยอะเลยหลายตะกร้าเลยค่ะ
โดนเล็บตัวไหนไหมมองไม่เห็น
อืม
มันดำ อย่าพี่มองไม่
วันนี้คุณหมอมาฉีดวัคซีนให้เด็กๆดูนะคะแม่กิ่งให้ดูแม่ทองมา <laughs> นั่งอ้อนกระเป๋ายาคุณหมอเหรอลูกฮะ อ่ะ ทองสุกวัดไข้ก่อนก่อนฉีดวัคซีนค่ะ ก่อนฉีดวัคซีนนี่วัดไข้กันก่อน ถึงตาพี่ทองเอกแล้วครับ เมื่อกี้สตูลเพิ่งฉีดวัคซีนไปค่ะ ทีนี้ก็ถึงตาพี่ทองเอก คนแรกจะเป็น ทองสุก ทองสุกแล้วก็มาสตูลแล้วก็มาพี่ทองเอกค่ะ
โอเคปกติดีค่ะ
เด็กๆไม่มีไข้กันนะคะ ฉีดยานะลูก ดูนะคะ ดูกลัวกลัวคุณหมอมาวันนี้เด็กๆพากันกลัวหนีขึ้นไปนอนข้างบนกัน